สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราแนะนำ App เคลมเหรียญชิบะนะครับซึ่งเป็นแอปที่เปิดใหม่เมื่อวันที่2มิถุนายนนะครับตอนนี้ รุ่งขึ้นนะครับแค่เมื่อวานตอนเช้าเราสมัครใช่ไหมครับ ก็รุ่งขึ้นเช้านี้ครบ24ชั่วโมงเราก็ได้มา 3,600 ชิบะแล้วนะครับทีนี้ อันนี้มันเป็นแอปที่แนะนำไปแล้วมันมีอีกแอปหนึ่งครับมันมีอีกแอปหนึ่งเป็นเก็บเหรียญชิบะเหมือนกันเดี๋ยวแนะนำนะครับ นี่เลยนี่เลย นี่ แอปนี้ชื่อว่า Shiba Faucet นะครับ Shiba Faucet อันนี้ ติดตั้งแล้วก็เคลมมาหลายวันแล้วนะครับ 3-4 วันแล้วได้มา 13,200 ชิบะแล้วนะครับ เขาเรียกย่อว่าชิปเนาะ13,200 ชิปเห็นไหมครับ นี่ เขาเรียกย่อว่าชิปนะครับเหรียญชิบะ เรียกหน่วยเป็นหน่วยชิปนะครับ นี่เลยตอนนี้ได้มา 13,200 แล้วนะครับ ทีนี้ คลิปนี้ Shiba Faucet เนี่ยนะครับมันเป็นคนละแอปกับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แอปนี้ก็ ให้เหรียญเยอะพอกันเลยคือ100 ชิปเหมือนกันเลยนะครับ ก็ติดตั้งทั้งคู่เลยเล่นพร้อมกันไปทั้งคู่เลยแล้วเผื่อถึงเวลาที่มัน ขั้นต่ำถอนได้แล้วเราก็สองเด้งเลยนะครับสองเด้งเลยแอปโน้นทั่วแอปโน้นได้800,000แอปนี้ได้800,000รวมเป็นเท่าไหร่ล้านหกใช่ไหมฮะโอ้มีล้านหกชิปเก็บอุ่นๆไว้ในกระเป๋า Faucet นี่ ทีนี้ก็รออย่างเดียวเลยว่าชิบะจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับนี่ตอนนี้เมื่อกี้เรากดเคลมไว้นี่รอ เหลืออีก42วินะครับ แล้วแป๊บหนึ่ง38 37นะคือในช่วงรอเนี่ยได้ไม่เสียเวลาเราไปดูนี้เลยนะครับอันนี้คือลักษณะการเหมือนกับแอปที่แล้วเลยครับอันนี้เหรียญที่เราเคลมได้เองนะครับอันนี้ ส่วนอันนี้เป็นโบนัสที่เราได้จากการที่เราเชิญเพื่อนๆมานะครับ ที่เรารู้แล้วบอกต่อนะฮะเราไม่อุบไว้คนเดียวอย่างเงี้ยเราก็จะให้เป็นโบนัสเรานะฮะ ก็แอปเขาก็คงต้องการให้เรา เชิญเพื่อนมาเยอะๆเข้ามาร่วมกัน ขุดแอปก็อยากให้คนมาใช้เยอะๆนะพูดง่ายๆฮะอยากให้คนมาใช้เยอะๆนี่3 2 1 0ขึ้นแล้วนะครับ1 3 2วิ่งแล้วจุดๆๆๆเป็นนะนี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้นี้1 3 3 2 1 3 2ใช่ไหม1 3 3แล้วได้100ชิบะนะครับ100ชิปอันนี้พอได้มาเพิ่มอีก100ชิปเราก็จะเคลมในชิปต่อไปแล้วก็แตะที่ ตัวหนังสือคำว่าเคลมชิบะนะครับแตะปั๊บ มีโฆษณามาก็แตะ3ขีดข้างล่างนี่แล้วก็ปัดทิ้งไป แล้วก็เปิด ชิบะมาเหมือนเดิมทีนี้เมนูของชิบะแอปเนี้ย มันจะแอบอยู่ตรงนี้นะครับข้างบนนี่ เนี่ยข้างบนนี้นะครับแอบอยู่ข้างบนนี่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเข้าไปดูอะไรก็แตะสมมติแตะรูปคน แตะรูปคนก็จะเข้าไปดู My Account เรานะครับนี่ไง เขาก็จะแจ้งว่าเราเริ่มสมัครวันที่เท่าไหร่ แล้วมาถึงปัจจุบันนี้เรา เข้าแอปมาเคลมเหรียญเขาเนี่ยกี่วันแล้ว นี่นะครับ โอเคถอยหลังกลับ ไปดูไหนต่อ ไปดูลูกกระดิ่ง กระดิ่งก็จะเป็นการแจ้งเราว่าเป็นเนี่ย แจ้งว่าตอนนี้มีใครที่เราแนะนำไปแล้วสมัครเข้ามาบ้าง นะครับเนี่ย ส่วนคลิปอันแรกเลยนะครับเป็นข้อความแรกก็จะเป็นการ welcome นะครับก็จะมีข้อความโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็นการเรียกอะไรอะ แจ้งเตือนลักษณะนั้นกระดิ่งแจ้งเตือน ส่วน เครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายคำถามอันนี้ นะ แตะเข้าไป อ๋อเครื่องหมายคำถามจะเป็น support ครับเราก็อยากรู้เรื่องอะไรอ่ะ เรื่องอีเมล มีฟอนต์กัน help มีอะไรต้องการให้ความขอความช่วยเหลือขออะไรอย่างเงี้ยฮะ push message อะไรเนี่ย cash use ก็มาแจ้งธรรมดาเอง แอปเป็นเวอร์ชัน4อีกอย่างหนึ่งแอปพวกนี้นะครับมันจะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับพอไปสักระยะเขาจะมีการอัปเดตปรับเปลี่ยนหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยครับเพิ่มเหรียญลดเหรียญอะไรของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นเหรียญมันจะไม่คงที่นะฮะ ลักษณะเหรียญจะไม่คงที่ แอปนี้มีเมนูอยู่ข้างล่างอีกนะครับเมนูอยู่แถบขอบจอล่างอีกแถวหนึ่งนี่ครับมี Home เห็นไหมฮะมี Home มี Balance มี Invite นะครับ Home ก็คือหน้านี้ หน้านี้คือ Home เนี่ยครับหน้า Home เลื่อนขึ้นไปนะครับเนี่ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันก็ยังอยู่ข้างล่างนะครับขอบจอล่างพอแตะที่ Balance นะครับอันกลาง My Balance แตะปั๊บ ก็จะมาแจ้งคล้ายๆกับแอปที่แล้วครับแต่ว่าหน้าตาจะไม่เหมือนกัน interface ไม่เหมือนกัน นะฮะ Lifetime Earning ตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้วนะครับเราได้ทั้งหมดกี่ SHIB แล้ว แล้วก็ นะฮะเรา My Making เราได้มา 1% แล้วนะครับ 1% ของยอดสูงสุด ที่จะถอนได้ ถอนได้ก็คือยอดนี้ครับ นี่คือยอดต่ำสุด ที่เราจะถอนได้นะครับก็คือ1ล้าน SHIB นะ1ล้าน SHIB ตอนนี้เราทำไปได้แล้ว 1% นะครับ 1% แล้วก็ดูตรงนี้1ล้าน SHIB ก็จะถอนได้นะครับพอครบ1ล้าน SHIB ปั๊บเขาก็จะเปิด ปุ่ม withdraw ให้เปิดปุ่มที่จะใส่กระเป๋า ที่จะมารับเหรียญชิบะให้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเขาก็เลยยังไม่เปิดให้ นะปุ่มยังไม่ขึ้น ก็โอเคเราก็ทำไปเรื่อยๆครับ แต่ก็ต้อง เล่นแอปพวกนี้ พวกกรณีการขุดการเคลมที่มันมีขั้นต่ำอะไรพวกนี้เราต้องทำใจไว้อย่างนะครับว่า บางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดเราช้าเนี่ยพอไปนานๆเข้าแอปมันเหรียญหมดอะเหรียญหมดบางทีมันปิดแอปหนีไปเฉยๆก็มี นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรเราก็ยอมรับว่าเราเสียเวลาไปบ้างกับมันนิดหน่อยแต่ว่าเราไม่ได้ทำมันแอปเดียวนี่ใช่ไหมครับ เราก็ทำแอปอื่นๆด้วยถึงแม้ว่าเราจะไม่ติดตั้งแอปนี้เพื่อมาเคลมชิบะ เราก็คงต้องใช้เวลาว่างเนี่ยไปเคลมเหรียญอื่นแล้วแค่เคลมเหรียญอื่นเสร็จแล้วก็วนมาเคลมชิบะสักนิดหนึ่งแค่นั้นเองก็ถือว่าเราไม่ได้เสียเวลากับแอปนี้สักเท่าไหร่เพราะนั้นถ้าบังเอิญเราไปเจอเหตุการณ์ที่แอปนี้ ปิดหนีเราไปก็โอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ แต่ว่าใครที่ คิดว่าโอ้ย เราเก็บมาได้เกือบจะถึงขั้นต่ำเกือบจะถอนแล้วดันปิดเว็บหนีอย่างนี้เสียความรู้สึกก็เราจะไม่ติดตั้งไม่เล่นมันก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของท่านผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับ ตัดสินใจเองนะแต่ที่ของเราเนี่ยเราติดตั้งมาเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆ ตรงนี้ใครแนะนำอะไรดีเอาหมดลองหมดครับสายลองสายฟรีอะไรที่ฟรีลองหมดนะครับลองหมด นะลองตอนนี้จะเป็น100แอปแล้วนะครับทั้งเว็บทั้งแอป ทั้งขุดทั้งเคลมจะเป็น100แล้ว ก็คัดเอาครับพอลองไปแล้วโอ้อันนี้ไม่ใช่แนวเรา มันช้ามันให้น้อยเกินไปอะไรเงี้ยเราก็คัดทิ้งเราก็เลือกแต่ที่เด็ดๆเอาไว้ นะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำแอป Shiba Faucet นะครับ ลิงก์สมัครก็อยู่ข้างล่างเลยครับอยู่ข้างล่างเลยใช้สำหรับ Android นะครับสำหรับ Android iOS เหมือนจะไม่มีนะครับ ก็โอเคครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกสนานกับการเก็บเหรียญ CryptoCurrency ชนิดต่างๆเอามาอุ่นไว้ในกระเป๋าเก็บเหรียญของเรานะครับเอาไว้รอว่าวันดีคืนดีเหรียญมันมีราคาเราก็จะได้ขายเป็นตังไปนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ